กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
ทรอคคาเดโรกรุ๊ป Live Healthy จุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี เครื่องกรองน้ำ alkaline อ่อนเยาว์ด้วยน้ำ alkaline ฝักบัวอโรมาผ่อนคลายสดชื่นฟื้นฟูบำรุงผิว โทรศัพท์มือถือทองคำ Gold Elite Paris ยี่สิบสี่ เค Gold Smartphone Limited Edition for the Supremacy of Lifestyle ชั้น สี่ ศูนย์การค้า Central Embassy Bifin and Bifin Chlorophyll ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากธรรมชาติ หุ่นสวยสุขภาพดี Reset คุณเป็นคนใหม่ เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ กับงานวันเกิดของเจ๊ชิว งานวันเกิดวันนี้ เป็นงานที่เหมือนกับจ้างคนมาเลยค่ะ เพราะมาถึง สี่ร้อย คน เราก็ถือโอกาสนะคะวันนี้ รถก็ติดนะคะ เราไม่จะทานอาหารกันที่ไหน เราเลยกริ้งกริ้งฮัลโหลฮัลโหลเรียกเพื่อนๆเรามา กินของฟรีค่ะ วันนี้ที่งานวันเกิดของเฮียชิวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยนะคะ ทานฟรีดนตรีเพราะจะหาอะไรได้อีกที่ไหนคะ คุณชิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดของคุณชิว คุณชิวออกการ์ดเชิญมาว่า แต่งตัวสวยๆหล่อๆที่ตัวเองชอบและสบายใจ แปลว่าอะไร
คือก็อยากให้เพื่อนฝูงแต่งแบบตัวเองสบายใจรู้สึกว่าไม่เก่งเกินไปที่เอ๊ะจะมางานแล้วมันต้องแต่งยังไงอะไรแล้วแต่
ไม่ถูกบังคับ
ไม่ถูกบังคับไม่ฟิตว่าจะต้องยังไงแล้วไม่มีทีม
ครับอ่า และมีอย่างหนึ่งทำไมถึงต้องเขียนในการ์ดเชิญว่าครั้งแรกและครั้งเดียว
อ๋อซึ่งครั้งแรกและครั้งเดียวก็คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจัดงานและขอจัดแค่ครั้งเดียวพอค่ะ
คุณก้องปิยะค่ะขอเชิญตรงนี้เลยค่ะพี่ก้องปิยะรู้ไหมคะพี่ชิวเนี่ยวันนี้เลี้ยงทั้งหมดสี่สิบโต๊ะโต๊ะจีน
ค่ะ สี่ร้อย คนนะคะ เมื่อกี้เห็นแล้วค่ะ มีหูฉลงหูฉลาม
เอาอย่างนี้ก้อง
กันหมด
เออ
ก้องรู้ไหมจริงๆแล้วเนี่ยเราเราก็คิดว่าพี่ชิวเขาจะหาแขกที่ไหนมา
ถึงมาในงานนี้
เออ
หรือว่าไปแจกตามที่สี่แยก
โอ้โฮ
โอ้โหที่ไหนได้
พี่แหนขา ดูข้างในชื่อโต๊ะแต่ละคนเป็นเซเลบริตี้เยอะแยะมากมาย
อุ้ยวันนี้เจ้าของกิจการเยอะมาก
โอ้
ชิวฉันอยากจะคบเธอมากเธอเธอมีเพื่อนรวยมากเลยนะเอออยากจะคบเธอมากเลย
เออ
เพื่อนฉันจริงๆก็ระดับเกือบเท่ากันหมดแหละ
เนี่ย
อืม
เอาอย่างนี้นะคะคุณก้องคะวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ชิวก้องมีอะไรที่จะอวยพรพี่ชิวตรงนี้ไหมคะ
เออ ค่ะ ก็ขอให้พี่ชิวเองเนี่ยมีความสุขนะคะ ที่สำคัญสุขเลย ที่สำคัญสุดเลยคือสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งครอบครัว แต่ที่ขาดไม่ได้นั่นคือได้เจอแต่คนดีๆ
เออใช่
สิ่งดี
ใช่เลยค่ะ
แต่วันนี้คุณก้องนะคะเอารถกระบะมาคันหนึ่งค่ะขนส้มโอกลับค่ะ
ๆค่ะ วันนี้ส้มโอมาด้วยต้องเก็บไว้ด้วยนะคะ
อ๋อ งั้นงั้นที่เหลือเดี๋ยวต้องไปเอาที่สวนนะคะ
ค่ะ
อ่า
ตอนนี้เราเสริมมาอีกคนนึงนะคะ คือคุณตุ๋ยคุณตุ๋ยคะคุณตุ๋ยได้อยู่กับพี่ชิวเนี่ยมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบแปดปีแล้วค่ะ
สามสิบแปดปีแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะพี่ชิวเป็นยังไงมั่ง
พี่ชิวเป็นคนดีมากค่ะเป็นเพื่อนที่รู้ใจและเป็นคนเพื่อนที่มีน้ำใจมากกับทุกๆคนค่ะ
ค่ะ
ฟังแล้วรู้สึกชื่นใจค่ะ
วันนี้ออกอากาศเลยนะ
จ้า
ว่าเป็นคนดีมีน้ำใจ
ค่ะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามากนะคะก็วันนี้ขอให้คุณตุ๋ยเนี่ยอวยพรให้พี่ชิวหน่อยเพราะว่าตอนนี้
อ่า
แขกมารอต่อคิวนี่
อ๋อ ค่ะ
รอต่อคิวถึงเลยนะคะถึงสุขุมวิทแล้วตอนนี้อยู่ประตูน้ำอยู่อะไรค่ะพูดเลยค่ะ
อ่า โอ้ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่แขกผู้มีเกียรติเขารักชิวกันมาก แล้ววันนี้ดิฉันก็ขออวยพรให้คุณชิวนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอด ตลอดไปค่ะ
พี่ชิวนี่นะคะเป็นคนที่มีน้ำใจมากขอความช่วยเหลือขอยืมเงินทองนะคะไม่มีค่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่ให้
<laughs> ไม่มีค่ะเคยให้ทุกอย่างจริงๆคนน่ารักมากขอให้เอ่ยวาจามาจะยังไงก็แล้วแต่คือช่วยด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ต้องช่วยอันนี้ออกอากาศไปอย่าเขียนข้อความโทรมาขอบริจาคนะคะพอดีพี่ชิวก็ช่วงนี้จะไปต่างประเทศค่ะ
ใช่ช่วงนี้ไม่อยู่
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณชิวสนิทกันใช่ไหมคะ
ค่ะ สนิทกัน สนิทกันมากค่ะ รู้ รู้จักกันมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ตอนที่คุณพัชรากำลังพูดอยู่สัมภาษณ์อยู่นะคะแหน่นะจ๊ะอยากจะใส่แว่นตาดำมากเลยค่ะเพราะว่ามองแล้วแบบแสบตามากเพราะว่าต่างหูนะคะ แฝงไปแฝงมานึกว่าอยู่อัมพวาค่ะวูบวาวูบวาวูบวามากเลยค่ะวันนี้วันเกิดทั้งทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ
จัดเต็มเลยทั้งรายการแสดงทั้งแจกของทั้งอาหารทั้งมีซุ้มเพิ่มเติมนะคะโดยโดยที่ว่าพัชราก็ช่วยดูแลให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะให้อวยพรนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนชิวคนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขออวยพรให้เจ๊ชิวมีความสุขมาก ๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีตลอดไป
คุณท็อปคะคุณก้องคะไม่ทราบอยากจะอวยพรอะไรให้กับเจ้าภาพของเราคะพี่ชิวของเรา
ค่ะขอให้แข็งแล้วก็มีแรงตลอดเวลานะคะ
ขอให้แข็งและแรงอ๋อ
ตลอดเวลาเลยสบายสุดเลยนะคะมีเพชรก็มาแบ่งน้องบ้าง
ค่ะ
มีนาฬิกาก็แบ่งน้องบ้าง
ค่ะรวยซ้ำรวยซ้อน
ก็อยากให้เฮียชิวนะคะ
ค่ะ
สุขที่ใจค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเฮียชิวเป็นที่รักของใครต่อใคร
แล้วคุณท็อปกับคุณก้องรู้ไหมว่าพี่ชิวมีเพื่อนถึงสี่ร้อยคนวันนี้
มีถึงสิคะระดับนี้เรียกว่าสุดยอดประตูน้ำแล้ว
จะมีถึงได้ยังไงคะคุณก้องปิยะนี่มีมีเพื่อนเยอะแยะกินโต๊ะจีนนะคะสั่งได้ครึ่งโต๊ะเองค่ะห้าคน
นั่นนะคะ
ใครบอกคะเหมาไว้สองที่ค่ะ
เอง ค่ะ
นั่งมองหน้ากันนะคะ เพื่อนคุณก้องก็จะเป็นลักษณะแบบ
ค่ะ
candle light
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มนต์พี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาวันเกิดของเฮียชิว
เขามาเกิดเฮชิวค่ะ
รู้ไหมว่ามีคนมากี่ร้อยคน
อู้ตายแล้ว ถ้าทานจะเยอะนะคะ ดูแล้ว โอเคนะคะ เพราะวันนี้รถติดมากๆเลยค่ะ
สี่ร้อยคน
สี่ร้อยคนเหรอโอ้ว่า
มากกว่าสี่ร้อยพี่
ยังหาเพื่อนไม่ได้ถึงสิบคนเลยโอ้ว่าไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ เออมันว่าไม่ได้นะว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ ไม่ที่มาเพราะวันนี้ที่จริงๆแล้วที่มาสี่ร้อยเนี่ยเพราะเขารู้ว่ามาแล้วได้ของชำร่วย ได้ของกลับบ้านแล้วก็
มีสร้อยทอง
และข้อสำคัญเขางดของขวัญ
พี่บอลคะอยากให้อวยพรพี่ชิวหน่อยเพราะว่าวันเกิดพี่ชิวไปอ่ะอวยพรหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอให้เฮียชิวมีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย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 เลยค่ะ
รวยแล้วแบ่งให้เราบ้างนะ
ต้องแบ่งนะคะ
อ่
อย่าง
และเป็น
า
วันนี้วันนี้
เพื่อนที่รักของเราทุกคน
ใช่ค่ะเขาน่ารักอยู่แล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่าด่าไงก็ไม่โกรธค่ะ
เออใช่อ่ะพี่นางว่าไงคะ
ก็ขอให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนที่รักของทุกคน
ค่ะ
อ่
ตลอดไป
ค่ะ
า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นหนึ่งของเอ่อแถวแถวแถวสีลม นะคะวันนี้นะคะอยากจะทราบนิดนึงนะคะ ผู้คนที่มาทั้งหมดห้าท่านนี้เชื่อไหมคะ ไม่รู้จักเจ้าภาพเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะจะรู้จักยังไงเห็นจากรูปยังไงขออวยพรให้เจ๊ชิวหน่อยอันเริ่มต้นที่ป้าป๋องก่อน
ก็ขอให้เจ๊จิวมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้ เงินทองมีมากอยู่แล้วเท่าไหร่ก็ให้ทบทวีคูณขึ้นมามากกว่านั้นค่ะ
ค่ะอ่ะไม่เจ็บไม่จะอ่ะคุณแม่น้องต่อ
นะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรพี่ชิวนะคะ ให้มีความสุขประสบผลสำเร็จทุกประการค่ะ
ก็ขอให้อีกทีหนึ่ง Happy Birthday ดังๆเจ๊ชิวนะคะ Happy Birthday เจ๊ชิว สวัสดีค่ะคุณอ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรามาเจอสาวงามสาวสวยผมบ๊อบมากเลยอยากจะให้อวยพรวันเกิดเพื่อนซีอ่ะพี่ชิวสิ
โอ้โห
ว่าเป็นยังไง
ก็มาอวยพรวันเกิดให้เฮียชิวนะคะ ให้เฮงเฮงเฮงนะคะ
ค่ะ
รวยรวยรวยแบบนี้ แล้วก็มีเมียเยอะๆนะคะ
ปีค่ะ
นะก็ให้เฮียชิวเป็นเป็นเป็นที่รักของเพื่อนๆแบบนี้ตลอดไปนะคะแกน่ารักก็น่ารักตลอดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็น่ารักนะนี่คนนี้นี่เห็นไหม
ค่ะ
ไม่ค่อยสมกันเท่าไหร่เลย ผู้หญิงดูดีกว่าเฮียชิวเยอะเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณตู่ค่ะน้องรักของเราเรียกว่าฝ่าลมพายุฝนติดไฟแดงฝ่ามันเพราะงานนี้เลย
สวัสดีค่ะโอ้โห อืม โอ้พี่มันต้องฝ่ามากนะ
มากนะ
ต้องฟัน
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเฮียชิวเจ๊ชิวไม่จะเฮียชิวหรือเจ๊ชิวเอาทั้งสองอย่าง
ใช่ ใช่ค่ะ และเป็นอะไรเป็นพี่เป็นทั้งเพื่อนเราด้วยเนาะหลายๆอย่างน่ารักมากนะคะใช่
ดีทุกอย่างเลยเป็นคนที่ใส่ดีมากนะคะทนแดดทนฝนทนด่าทนด่าทนว่ากล่าวหมดเลย
เอ๊ะยังไงเนี่ยพี่
อวยพรวันเกิดเฮียชิวหรือเจ๊ชิวของเราหน่อย
ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่นะคะของพวกเราทุกคนที่น่ารักตลอดไปนะคะสุขภาพแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ
แข็งและแรงแต่จริงๆแล้วแปลกนะคะวันนี้ดูๆแล้วเหมือนงานแต่งงานนะคะ
เอาเหรอ
อ่ายืนคู่กัน
มันก็
เอา
กรุบกริบกรุบกริบไง
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ